สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากสำหรับใครที่อยากกู้ผ่านง่ายค่ะ ทุกคนกับโครงการรัชชาโฮมนะคะ
อยู่
จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับลูกค้า พี่คะหนูกู้ไม่ผ่านสักทีทำอย่างไรดีคะวันนี้เคล็ดลับดีๆมีอยู่ที่นี่แล้วข้อที่หนึ่งเลยก็คือเราต้องเลือกธนาคารที่ให้เปอร์เซ็นต์ ดี เอส อาร์ สูงๆค่ะคืออะไรค่า ดี เอส อาร์ ก็คือความสามารถที่ทำให้เราเป็นหนี้ได้นั่นเองนะคะในอัตราที่สูง อย่างเช่นธนาคาร เอ เขา ปล่อยเงินกู้ให้เราอย่างเงินเดือนของเรา หนึ่งหมื่น บาทแล้วเขาปล่อยค่า ดี เอส อาร์ เปอร์เซ็นต์ ดี เอส อาร์ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะความสามารถในการเป็นหนี้ของเราที่จะผ่อนได้ก็มีแค่ ห้าพัน บาทค่ะแต่ธนาคาร บี ที่เราเงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทแล้วทีนี้เขาให้ค่าเปอร์เซ็นต์ ดี เอส อาร์ ของเราสูงนั่นก็คืออย่างเช่นว่าให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถผ่อนได้ในราคา แปดพัน บาทซึ่งแบบนี้นั่นเองก็ทำให้เราสามารถมีเปอร์เซ็นต์ในการกู้ผ่านสูงค่ะข้อถัดมาเลยข้อที่สองก็คือว่าอายุของผู้กู้อายุของผู้กู้นั้นอย่างเช่นว่าคนที่มีอายุเยอะอายุเยอะนะคะก็คือเราต้องหาผู้กู้ร่วมไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสหรือว่าพ่อแม่พี่น้องต่างๆทางธนาคารจะเลือกคนที่อายุน้อยอะค่ะอย่างเช่นลูกของเราอายุน้อยกว่าระยะเวลาในการผ่อนมันก็สูงขึ้นใช่ไหมคะสูงขึ้นมากกว่าพ่อหรือแม่ที่ว่าอายุห้าสิบแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะส่งได้ถึงอายุเจ็ดสิบปีซึ่งระยะเวลามันก็ยืดออกมาแล้วก็ทำให้การที่เราจะส่งเนี่ยค่ะทำให้ยอดมันก็จะลดลงหรือว่าขยายเวลาลงทำให้เงินที่เราจะส่งก็น้อยลงด้วยแล้วมีโอกาสที่จะกู้ผ่านได้ด้วยค่ะข้อที่สามเลยก็คือเราจะต้องเช็คว่าเรามีหนี้กับที่ทำงานหรืออะไรหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะหนี้ที่ทำงานแค่หักแค่เดือนหนึ่งในสลิปของเราแค่เดือนละ สองถึงสามพัน เท่านั้นแต่ว่ารู้หรือไม่ว่าทำให้ธนาคารเนี่ยปล่อยให้เรากู้ลดลงได้ สี่ถึงห้า แสนที่จะทำให้เรากู้ผ่านก็กลายเป็นไม่ผ่านแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแบบนี้ลองทำดูนะคะสามข้อนี้เราอาจจะเป็นคนที่กู้ผ่านแล้วก็สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้ค่ะสำหรับใครที่มีข้อปรึกษาหรือว่าอยากได้คำแนะนำดีๆก็ติดตามแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้รัชชาโฮมขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ